สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ เช้าวันอาทิตย์นะครับผมก็จะมารีวิว ปลาตากแห้งแดดเดียวนะครับของ น้องต้อมนะครับอืม เห็นแล้วก็น้ำลายไหล แจ่วนิดนึงครับ รสชาติก็ ดีมากเลยครับผม ผมชอบนะ หอมเพราะว่าโดยปกติเป็นคนชอบกินปลาอยู่แล้ว แล้ว
จ๋า
อร่อยจริงเนี่ยหมอไม่เคยกินอร่อยแบบนี้ก่อน
มันมีปลาอะไรหมอ
ปลามาจากน้ำโขงเขาบอก
อ๋อ
อืมบ้านเขาอยู่ที่ แก่งกระเบาเขาทำอร่อยเนาะ
แก่งกระหนักมีไหมอ่ะ
หึ
แก่งกระหนัก
อะไรนะแกงขนาด
และแล้วเธอนั้นก็เข้ามา you came and changed my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดีพี่จะไม่หันมองใคร